Zipline แรกที่ผมจะแชร์ใช่ไหม <coughs> ก็คือ zipline ของ อาเฟด แต่ว่าจริงๆ ชื่อนี้มันเพราะว่าอาเฟดใช้บ่อยแล้วกัน ปกติแล้วตอนเราทำ zipline ใช่ไหม ทุกคนอาจจะได้ยินคำว่า zip jump zip jump ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนทำนองว่าเรากระโดดไปได้แบบ 2 ชั้นอะดูนะปึ๊บเห็นไหมแทบจะถึงชั้นนี้เลยแบบมันกิน 2 ชั้น แต่ว่า zipline ของอาเฟดเนี่ยมันจะกินแค่ชั้นเดียวชัด อย่างนี้เห็นไหม ทีนี้มันเป็นเทคนิคอะไร บางคนไม่รู้ ซึ่งมันง่ายมาก มันง่ายกว่า zip jump อีกนะผมบอกเลย ก็คืออย่างแรกเรากระโดด กระโดดแล้วจับ zipline แล้วหันหน้าแล้วกระโดดออก get feel ปะมีอยู่ 3 step กระโดดจับ zipline หันหน้าแล้วก็กระโดดออก อ่ะ4สิไม่ใช่ 3 กระโดดจับ zipline หันหน้าออก แต่ของอาเฟก ทำเร็วมาก ปุ๊บได้เห็นไหม ทีนี้อันนี้มันกิน 1 ชั้น ถูกต้องไหม อันนี้คือของอาเฟที่อาเฟทำบ่อยๆ ส่วนใหญ่แล้วอาเฟจะทำ มุมประมาณเนี่ยชั้น 3 ชั้น 4 พวกนี้แหละ ใช่ อันนี้คือของอาเฟแต่ถามว่า เนื้อหาของอาเฟมีเยอะกว่านี้ไหมผมบอกเลยว่ามีเยอะกว่านี้ เช่น ปกติแล้วอาเฟจะไม่ zipline เข้าไปตรงๆนี้แชทเขาจะ zipline เอียง เพราะว่าตอนที่เรา zipline แบบอาเฟใช่ไหม แล้วเราพุ่งเข้าไปอ่ะ หน้ามันเปิด หลักๆ แล้วเขาจะ เฉียงเข้าตัวนี้เป็นที่กำบัง อย่างน้อยก็คือ โดนแค่มุมนี้ โดนมุมเดียวถูกต้องไหม ใช่ อย่างที่สอง zipline aceu อันนี้ผมคือผมแค่เป็นคนคลั่งรักเฉยๆ ก็เลยตั้งชื่อตามนั้นไป
Ring's far, I know.
ไม่เป็นมันจริงมันไม่มีอะไรเลยแชท zipline R zipline aceu ก็คือ zip jump ธรรมดาทั่วไปเหมือนคนปกติ วิธีทำ อย่างแรกเลยผมเชื่อว่า
Replicator incoming.
ทุกคน ต้องใช้ตัวนี้ก่อน jump เนี่ยเปลี่ยนเป็น scroll เมาส์ สักอันจะขึ้นจะลงก็ได้แล้ว แต่มันทำให้ zip jump มันง่ายขึ้นมาก zip jump คืออะไร ปกติตอนที่เรากระโดดใช่ไหมสมมติอะ ผมได้แค่ขีดนี้ ขอบคุณสำหรับ
ยูไฟ movement
<laughs> ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่เจนครับนั่นแหละ เราได้แค่ชั้นนี้ไว้แชทถูกต้องปะอันนี้คือ zipline อันนี้คือ zipline แบบปกติ แต่ถ้าเกิด zipline แบบ aceu มันคือ zip jump เห็นไหมสิ่งที่ได้คืออะไร มันได้ประมาณชั้นครึ่ง ได้ แล้วของ aceu เขาทำยังไงเขาทำแล้วเขาหมุนหมุนเมาส์ มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ zipline get feel ปะมันมาชั้น3เลย ก็เราเหมือนจับครั้งหนึ่งก็ชั้นครึ่ง อะไรทำนองนั้น อันนี้คือของ aceu จริงๆอันนี้มันก็ชื่อ zip jump นั่นแหละ แต่ว่าผมคลั่งรักเฉยๆไม่มีอะไร <laughs> ใช่อันนี้ก็หลักๆก็ของอาเฟสนี่แหละครับที่ว่าบางคนยังไม่รู้ซึ่งมันเป็นเทคนิคที่ง่าย แต่ใช้ให้เกิดประโยชน์อะ ยาก คือมันเหมือนว่ามันเป็น basic อะใช่ ต้อง แล้วก็ zip ผมลืมบอกไปวิธีทำ zip jump คือ กด interact แล้ว spam scroll เมาส์ spam scroll เมาส์ jump ของเราอะ อย่างนี้แชท ใช่ ต้องพอเราจับ จังหวะได้แล้วก็ฮึบแล้วก็ฮึบ
Ring's far, minute to go.
แต่มันอาจจะต้องทำเร็วกว่านี้หน่อย เช่นฮึบฮึบ ถูกต้องไหม อย่างนี้ สองทีก็ถึง ทีนี้แบบไหนดี
45 seconds.
ขออภัย
Far ring. I got this.
แบบไหนดีกว่ากันคำตอบก็คือ แล้วแต่สถานการณ์ครับ ถ้าเกิดสมมุติผมใช้ ของ zipline อาเฟสใช่ปะลองดูนะ ผมติด เห็นไหมผมติด เพราะว่าตัวนี้มันเป็นชั้น gap เราก็ต้องใช้ zip jump ขึ้นไป ประมาณนี้แชท get feel ไหมถ้าเกิดอยู่ชั้นนี้ เราก็ทำอย่างนี้ทำของอาเฟส ได้ มันแล้วแต่สถานการณ์ครับ ดีหมดทุกอย่าง เพราะว่าถ้าเกิดไม่ดีเนี่ย ผมเชื่อว่าโปรหลายๆ คนไม่ใช้แน่นอน อันนี้ อาเจ๊ อาเจ๊ โอ้แชท อาเจ๊ อืมฮึ ขอคุยขอปืนคอมครับ No แชท มันไม่ใช่ก็ ตก เราตก
Need to recharge my shields.
แชทเราเห็นลูก
Need to recharge my shield. Half the squad's about that.
No
Just using a Phoenix kit.
ก็สบาย ชื่อตลกว่ะ
Recharging my shield.
ไอ้นั่นมัน
Whole squad down.
บ้า เฮ้ยชีละ เฮ้ย ไอ้งงไอ้อยู่ไหนไอ้อยู่ไหนไอ้อยู่ไหน <laughs> อยู่ข้างบนเดี๋ยวลงไปหา แชท ฮะผมกลัว
Need to recharge my shield.
เอ้ยไปไหน ชั้นนี้ป่ะไม่ใช่ชั้นนี้เหรอ ชั้นสี่แน่เลย ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปซ้ำไอ้นั่นก่อนเอาของก่อน อุ้ยแชท
Broken enemy shield.
ใช่
Need to recharge my shield.
มันยิงแรงกว่าเราเยอะ yes
Enemy taken out.
ผมไม่หลอกให้เขาตายใจนะ ผมว่าผมเปลี่ยนปืนผิด แกยืนแช่ไฟอย่างนั้นเหรอแกคิดอะไรอยู่อะ
Taken out.
ฮะ ชื่อแซ่และนามสกุล
Healing up.
เอาตัวเอ๋แล้วผ่าน <laughs> ไอ้เจ้ามันเดินดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเลยอะ เอาตัวเอ๋ แล้วผ่านเมน <laughs> ไอ้เชี่ยผมตลกว่ะ เช็ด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 ผิดท่า
Need to recharge my shields.
ไอ้ตัวเอ๋ ไอ้ตัวเอ๋ไอ้ตัวเอ๋ No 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 no
Phasing.
แชทหลบ ผมว่านะเราต้องหันไปสู้กับมันบ้าง
Half the squad's gone. I got this. Enemy taken out. Need to recharge my shields. Yes, inside the next ring. I'm taking shots.
ไม่ใช่
Frag out. Taking shots.
อ้าวทำไปละ
Recharging my shields. I need shields.
มันอยู่ไหนวะ มันไปไหนแล้วแชท แชท shit
Enemy taken out. I'm taking shots. Recharging my shields.
เป่าทองวะ อย่าออกมานะอย่าออกมานะ
Got a minute to go. Enemy taken out. Whole squad down. I need shields. Enemy taken out. Taking shots. Taking shots.
แชทอยู่ไหนวะ Double was a big man. Bam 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 มาระเบงมาระบมบอม
Inside the next ring.
เฮ้ยอาจารย์เอ๋ตัวเอง Why are you here? Why are you there? Why are you there? Why are you here? Why are you there? Why are you here? Wait, what the fuck?
Broken enemy shield.
มองไม่เห็นได้ไงวะ เปิดประตูเปิดประตู
Recharging my shield.
ติด มีคนเปิดประตูบ้านเรา
Healing up. Eyes are
ไอ้มะเขือเอ้ย มันยืนเชี่ยอะไรวะผมไม่เข้าใจวะ
Frag out.
หลบหน่อย แชท มันอะไรของแม่งวะ
Need to recharge my shields.
What?
30 seconds. Squad down. Okay. Two enemy squads left.